ไม่ปล่อยให้รอนานด้วยโพสต์ภาพนี้เปิดข้อความปู่ไพรวงศ์หลังมีดราม่าสงกรานต์แซะแอฟเรื่องลูกทำเอาชาวเน็ตและแฟนๆของสาวแอฟ ทักษอรและน้องปีใหม่แอบเสียความรู้สึกและไปดราม่าใส่อดีตสามีหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ทันทีหลังออกมาโพสต์ข้อความอวยพรวันแม่ให้แม่ของตัวเองว่าสุขสันต์วันแม่ครับขอให้หลานมาเจอปู่ย่าบ่อยๆหน่อยนะครับโควิดหมดแล้วนะครับเจอยากกว่าแจ็คสันหวังก็คนนี้แหละครับทำให้หลายคนมองว่าเป็นข้อความแซะและเหน็บแนมตรงๆซึ่งหลายคนเลยไม่พลาดมาต่อว่าหนุ่มสงกรานต์อย่างดุเดือดตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นอย่างไรก็ตามคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังมีดราม่าดังกล่าวโดยการโพสต์ภาพตอนวิดีโอคอลกับน้องปีใหม่ขณะกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลังเข้ารักษาซึ่งคุณปู่เล่าผ่านแคปชั่นว่าน้องปีใหม่มีการให้กำลังใจคุณปู่ด้วยจากนี้คงเดินปลอพร้อมขอบคุณหมอและพยาบาลที่ช่วยดูแลล่าสุด สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ก็มีการเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมอีกครั้งโดยคราวนี้ได้โพสต์ภาพตอนที่สองหลานสาวได้แก่น้องปีใหม่และน้องโคโมหอบของขวัญมาเยี่ยมคุณปู่ถึงโรงพยาบาลซึ่งคุณปู่ก็เขียนแคปชั่นสั้นๆว่าสองเสือสาวมาเยี่ยมสิงแก่แห่งโบนัสซ่างานนี้ก็ถือเป็นการจบดราม่าที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าเรื่องที่สงกรานต์ออกมาโพสต์ว่าอยากให้น้องปีใหม่มาหาคุณปู่คุณย่าบ่อยๆจนหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นการแซะสาวแอฟเลยทีเดียวทางด้านชาวเน็ตที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าวต่างก็รู้สึกชื่นใจที่หลานๆมาเยี่ยมคุณปู่เชื่อเหลือเกินว่ามียาดีขนาดนี้